สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาหน่อยแน่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ กับพลังงานความรักของชาวสิงห์ในเดือนมกราคม 2568 นะคะ ขออภัยที่มาช้านะ แต่ว่ามาแล้วนะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์นะ ใครไปเที่ยวปีใหม่กันมานะคะ ก็ขอให้กลับมาทำงานกันอย่างแฮปปี้มีความสุขนะคะ มาลุ้นกันต่อกับเรื่องราวความรักของคุณนะคะ ชาวสิงห์นะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีตามแบบไทย ตัวนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ เอาน้อง <laughs> อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ ตรงนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ NHOINA หน่อยแน่นะคะ ใบแรกนะคะ Sweet Laughter นะคะ ว้าว พลังงานดีนะคะLaughter comes wrapped in many package โอ้โห อาจารย์ว่าเรื่องราวความรักของชาวสิงห์นะตอนนี้นะคะ คุณกับคนรักเนี่ยเหมือนกับผ่านเรื่องราวปัญหาอุปสรรคอะไรกันมามากมายแล้วนะ แล้วก็ กำลังอยู่ในช่วงที่เหมือนกับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ พยายามทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีแต่ความสุขนะคะ สร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้มให้แก่กันและกันนะคะ ชาวสิงห์นะคะ หรือคนโสดอาจจะได้เจอ คนที่เข้ามาเป็นสีสันมาสร้างรอยยิ้มสร้างความสดใส ให้กับชีวิตของคุณนะคะ <laughs> ว้าวเลยนะคะ มีความสวีท มีความเหมือนกับ เป็นคู่รักสายฮา <laughs> นะคะ พลังงานใบที่2นะคะ Daisy Eve นะคะ Throw your arms open wide and say I am happy with my life จริงด้วยนะอาจารย์ว่า ความรักของชาวสิงห์ในช่วงเวลานี้กำลังเป็นช่วงเวลาที่ ช่วยส่งเสริมผลักดันนะคะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้พบกับสิ่งดีๆ ให้พบกับความสำเร็จนะคะ หรือเขาอาจจะทำธุรกิจอะไรอยู่แล้วพี่น้องชาวสิงห์นะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์ก็เข้าไปช่วย เข้าไปผลักดันเขานะคะ เขาไลฟ์สดอยู่คุณก็ไปช่วยเขาไลฟ์ไปช่วยแพ็คของไปช่วยอะไรนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับ ต่อให้มันมีปัญหาอุปสรรค ต่อให้มันมีความยากลำบากในชีวิตแต่เหมือนกับคุณพยายามที่จะสร้างกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะ เพราะนั้น โอ้โห ขอส่งกำลังใจไปให้เลยนะคะ ขอให้แบบ ถึงมีเวลาน้อยหรือถึงอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ก็สามารถที่จะทำให้เวลาที่คุณสองคนเนี่ยได้อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ happy แล้วก็มีความสุขนะคะ ให้ความรักเบ่งบานในใจ ให้ความรักส่งผ่านกำลังใจให้กันและกันในทุกวันของชีวิตนะ ไม่ว่าคุณอาจจะเหมือนกับเป็นคู่รักต่างวัย <laughs> หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือรักทางไกลก็ตามนะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ เล็กนะคะ มันเป็นอะไรที่ คนรักของคุณเนี่ยเป็น safe zone ให้กับคุณหรือเปล่าคะชาวสิงห์นะคะ เวลาที่คุณทุกข์ใจ เวลาที่คุณเหนื่อย คุณล้า คุณท้อเนี่ย คุณขอแค่ไปอยู่ใกล้ๆเขาอะ มันได้พลังงานของ ความสบายใจ พลังงานของความรู้สึก ไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้นะคะ อาจจะเหมือนกับ หรือว่าตอนนี้คือสิงห์นะคะ บางทีคุณรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีใครที่หวังดี ไม่ค่อยจริงใจกับคุณเท่าไหร่นะคะ แล้วคนรักของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็คอยดูแล คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน คอย support คุณมากๆนะคะ คุณถึงได้รู้สึกสบายใจ เวลาที่ได้พูดคุยหรือได้อยู่ด้วยกันกับเขานะคะ หลับได้อย่างสบายใจ <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ มาดูกันต่อนะ เหมือนกับสิ่งแบบรู้สึกว่า คนคนนี้แหละที่เราจะแบบเหนื่อยล้านะเครียดอะไรท้อแท้มาจากไหน แต่เราล้มตัวลงนอนข้างเขา เราก็รู้สึกสบายใจอ่ะ สามารถหลับได้ อารมณ์แบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ Mountain นะคะ ไม่ใช่ว่าความรักของคุณไม่มีอุปสรรคนะ อาจารย์ว่าความรักของคุณมันก็ยังมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของรักทางไกล เรื่องของระยะทาง เรื่องของความแตกต่าง เรื่องภาษา เรื่องศาสนานะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของมีอุปสรรคอะไรหลายอย่างในชีวิตที่ต้องแบบ ข้ามผ่านมันไปให้ได้นะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่สู้ชีวิต แล้วก็อาจจะมีภาระหนี้สิน มีภาระ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่มันเข้ามาเยอะนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่มันค่อนข้างที่จะ ต้องทำในสิ่งที่ ยอมเหนื่อยยอมสู้นะคะ เพื่อให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่อาจจะ ยากลำบากของชีวิตไปให้ได้นะ แต่เหมือนกับคนรักของคุณเขาเข้าใจ แล้วก็คอยอยู่คอยสนับสนุนคอย support หรือว่าสู้ไปด้วยกัน ร้องไห้ไปด้วยกัน หัวเราะไปด้วยกันนะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์ เดี๋ยวอาจารย์มาดูต่อนะคะ ให้กับ ชาวสิงห์ในไพ่ทาโร่ค่ะ พลังงานของอัศวินดาบ ชาวธาตุลมค่ะ กุมมิถุนตุลนะคะ ดูเขาเป็นคนที่พร้อมสู้พร้อมรบนะคะ อาจจะเหวี่ยงวีนนิดนึงนะคะ เวลาที่คุณสองคนอาจจะอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรก็อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้ง งองแงงกันบ้างนะคะ แต่เหมือนกับถ้าใครจะมาทำร้ายคุณเขาก็พร้อมที่จะมาปกป้องนะคะ พร้อมบวกใส่ด้วย <laughs> ด้วยหรือเปล่านะคะ อารมณ์แบบนี้ มาดูกันต่อสิว่าจะยังไง มีไพ่สี่เหรียญค่ะ สี่เหรียญมันเป็นความรักที่ดูแบบคอยใส่ใจอ่ะ คอยดูแล คอยช่วยเหลือนะคะ เป็นความรักที่แบบอดทนนะ เก็บเกี่ยว เรื่องราวความรักดีๆเอาไว้ในใจนะคะ เหมือนกับคุณสองคนน่ะ อาจจะมี เรื่องราวที่ประทับใจในตัวของอีกฝั่งหนึ่งมากๆก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เขาช่วยเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเราในช่วงเวลาที่เราขาดกำลังใจหรือเรายากลำบากนะคะ ก็เลยเหมือนกับให้ใจเต็มที่กับคนคนนี้ก็ได้นะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์ ดูกันต่อนะ 8เหรียญนะคะ โอ้โห ความรักของคุณตอนนี้มันเหมือนกับต่างคนต่างต้องช่วยกันสร้างครอบครัวหรือสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อได้มา ทำให้ความรักมั่นคงหรือเปล่านะคะ หรือบางคู่อาจจะแต่งงานกันแล้ว แล้วก็คือค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆกับการที่จะต้องแบบ ประหยัดอดออม แล้วก็ต้องทำงานหาเงินนะคะ หลายบ้านหลายครอบครัวอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เหมือนกับคนสองคนก็พยายามที่จะสู้นะคะ กับปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องของภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเหมือนกับช่วยกันเซฟ ช่วยกันประหยัด แล้วก็ช่วยกันหารายได้เข้ามาให้มากๆ 1เหรียญนะคะ อาจารย์ว่าชาวสิงห์คุณเจอคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่นำสิ่งดีๆเข้ามาให้กับชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ มอบโอกาสดีๆอะไรบางอย่างให้กับคุณก็ได้ นะคะ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมคุณในเรื่องของการทำงาน ในการสร้างธุรกิจนะคะ หรือหางานที่ดีให้กับคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณอาจจะเหมือนกับก่อนหน้านี้ตกงานหรือ อาจจะขัดสนอะไรเรื่องเงินก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่า ราชาไม้เท้าเป็นพลังงานชาวสิงห์ก็ได้นะคะ หรือชาวธาตุไฟด้วยกัน เมษสิงห์ธนูนะคะ ราชาไม้เท้า อาจารย์ว่าถ้าไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ชาวสิงห์คุณเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย ไม่ค่อยที่จะวางแผนในการใช้ชีวิตนะคะ เมื่อคุณเจอคนคนนี้เข้ามาเนี่ย4เหรียญ8เหรียญ1เหรียญแล้วก็ราชาไม้เท้า เหมือนกับคุณไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ คุณวางแผนชีวิตมากขึ้น เก็บเงินเก็บทองมากขึ้น หรือคุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่ คือคนที่คุณพร้อมที่จะ เก็บเงินเก็บทองไปซื้อบ้านอยู่ด้วยกันนะคะ ไปสร้างความมั่นคง ไปเตรียมพร้อมที่จะ มั่นหมายแต่งงานเป็นคู่ชีวิตของกันและกันก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่5ใบนี้คือขึ้นมาดีมากๆ พลังงานของ Tower ค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ มีไพ่ของ The Fool นะคะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกขึ้นมาด้วยนะคะ มีไพ่ของ6ถ้วย เรื่องราวความรักของคุณน่ะ มันอาจจะเป็นความรักต่างวัยนะคะ ต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะ 6ถ้วย แต่เหมือนกับว่า มันเป็นพลังงานของความรักที่อบอุ่นแล้วก็เข้าใจกันนะคะ ก่อนหน้านี้มันเหมือนกับมันมี ปัญหาอุปสรรคนะคะ ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องเจอนะคะ แล้วอาจจะเป็นคนรักของคุณนะคะ เข้ามาให้กำลังใจเพื่อให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาของชีวิตที่มันยากลำบากมาได้นะคะ แล้วตอนนี้คุณสองคน The Fool นะคะ แล้วก็6ถ้วยอ่ะ เหมือนกับว่าหลุดพ้นจากอุปสรรคอะไรบางอย่างที่กีดขวางความรักของคุณมาแล้วก็ได้นะคะ The Fool แล้วก็6ถ้วย เพราะนั้นช่วงเวลาเดือนมกราคมเนี่ยเหมือนกำลังก้าวผ่านเข้ามาสู่ช่วงเวลาดีๆนะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะต้องแบบเจอปัญหาอุปสรรคแต่แบบ ต้องจบไปนะคะ ถึงจะจบแบบมีปัญหาอะไรแต่ก็จบไป แต่จบแล้วดีนะ จบแล้วคือมันมีอิสระมากขึ้นนะคะ ฝ่ายที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์ก็จะรู้สึกว่า หลุดพ้นจากอะไรที่มันหนักหนาสาหัสมากๆนะคะ แล้วได้มาเจอกับอีกคนหนึ่งที่เหมือนกับเข้ามาเป็นความรักที่อบอุ่นแล้วก็อ่อนโยนให้กับตัวเรามากๆนะคะ ตรงนี้ไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่หลุดพ้นจากอะไรบางอย่าง แล้วก็มาเจอกับความรักครั้งนี้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ ผ่านวิบากร้ายอะไรบางอย่างมา หรือผ่านอุปสรรคของความรักอะไรบางอย่างมาด้วยกันได้ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าเจ้า Tower ตรงนี้มันหมายถึงอะไรได้บ้างนะคะ ขอขยาย Tower นิดนึง การรอคอยก็ได้นะคะ การรอคอยที่ ค่อนข้างที่จะนานมากนะคะ หรือรอคอยเกี่ยวกับพวกอะไรเดียวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าแต่งงานนะคะ จนสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะ บางคนรอมา3ปีเลยนะคะ The World นะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลจริงๆนะคะ รอกันมานานแล้ว ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะลงเอยกันได้แล้วหรือเปล่านะคะ ด้วยความแตกต่างด้วยปัญหาอุปสรรค พ่อแม่เขาพ่อแม่เรานะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คอย กีด ขัดขวางนะคะ กีดกันอยู่อะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ หรือระยะทางที่มันห่างกันมากๆ คิดว่าจะไม่น่ารอดนะคะ ก็รอดมาได้ Lovers ค่ะ โอ้ หรือว่าก่อนหน้านี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจริงๆนะคะ จนตอนนี้ Lover เป็นความสัมพันธ์ที่ ยิ่งรู้จักก็ยิ่งรักเธอมากๆนะคะ Lover รักกันมากนะคะ ความรักเหมือนกับเอาชนะทุกสิ่งได้นะคะ ในพลังงานของชาวสิงห์นะ ขอดูบทสรุปให้กับชาวสิงห์ด้วยนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักของคุณในเดือนมกราคมนี้ มีไพ่ไฮโรแฟนต์ค่ะ สองไม้เท้านะคะ มีไพ่ของเดทค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ มีพลังงานชาว เดทชาวพิจิกขึ้นมานะคะ ไฮโรแฟนต์ชาวพฤษภค่ะ มีไพ่ของสี่ถ้วยค่ะ Justice นะคะ พลังงานของชาวตุลค่ะ สองถ้วยค่ะ ว้าว พลังงานดีมากนะคะ ชาวสิงห์นะ จะรู้สึกว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้ฝั่งคุณหรือฝั่งเขามีผู้ใหญ่ที่กีดกันนะคะ ตอนนี้คุณสามารถผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ได้แล้วนะคะ จบแล้วนะคะ เคลียร์กันได้ทั้งสองฝ่ายแล้ว ทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ความดีของคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยพิสูจน์ได้แล้วนะคะ ว่ารักกันอย่างจริงจัง รักกันอย่างจริงใจนะคะ อะไรที่เคยมีข้อสงสัยข้อกังขานะคะ ที่อาจจะถูกกีดกันจากผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวตอนนี้เหมือนกับมันมีการพิสูจน์ก็ได้นะคะ เนี่ยอะไรที่ไม่พอใจพิสูจน์นะ พยายามเอาใจ พยายามเคลียร์นะคะ จน justice มันชัดเจนแล้วนะคะ คุณอาจจะมีข่าวดีที่จะได้มั่นหมายแต่งงานกันเร็วๆนี้นะคะ มกราคมกุมภานี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าความรักของคุณเนี่ยเริ่มสุกงอมแล้วนะคะ สองถ้วยอ่ะ มันเป็นความรักที่เข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะจับมือกันเดินก้าวไปมากๆนะคะ อาจจะเป็นพลังงานความรักของทวินเฟลม คุณรู้สึกเหมือนกับผูกพัน รู้สึกเหมือนกับรู้ใจกันและกันมากๆนะคะ ขาดกันไม่ได้แล้วตอนนี้นะคะ ตัวติดกันมากๆก็ได้นะคะ เหมือนกับในที่สุดอะสิงห์ก็เจอคนที่ใช่นะคะ ถ้าเป็นคนโสด หรือถ้าเป็นคนที่คบหากันอยู่แล้วอะอาจจะเป็น จับมือกันก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคมาจนได้แล้วนะคะ ในถึงเวลานี้นะคะ หมดสักทีนะคะ อุปสรรคที่ขวางกั้นความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ มีโอกาสที่ได้มาครองคู่อยู่ด้วยกันนะ หรือ The World ขึ้นมาแล้ว อาจจะคุณบินไปอยู่กับเขาหรือเขาบินมาอยู่กับคุณที่นี่ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีความรักทางไกลมากๆ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของเขาบ้างนะคะว่าเขารู้สึกอะไรยังไงกับชาวสิงห์บ้าง โอ้ The World นะคะ หรือเขาเป็นคนไกลจริงๆนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศ เขาอยากที่จะสร้างโลกใบเดียวกันกับชาวสิงห์นะ The World ขึ้นมาเลย Chariot ค่ะ เป็นคนไกลต่างชาติจริงๆนะคะ เป็นชาวกรกฎก็ได้ The Fool ค่ะ เอ๊ะ หรือเขามีปัญหาอุปสรรคอะไรแล้วตอนนี้ The Fool เขาเคลียร์แล้วนะคะ เขาเป็นอิสระแล้ว เขาพร้อมเดินหน้ามาหาคุณแล้ว มีไพ่ของ9ถ้วย หรือถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขามีความเจ้าชู้เขาคุยหลายคนตอนนี้ โอเคเคลียร์แล้วนะคะ เลือกชาวสิงห์คุยกับชาวสิงห์คนเดียว มีไพ่ของ5เหรียญค่ะ หรือถ้าเกิดเขาทำผิดอะไรไปเขากลับมาง้อคุณนะ เนี่ย5เหรียญนะคะ ว้าว 5เหรียญแล้วราชาไม้เท้าด้วยชาวสิงห์นะคะ โอราชินีดาบค่ะ เขาเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลได้นะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาทำอะไรผิดไปนะ ตอนนี้เขาก็พยายามกลับมาง้องอนคุณนะคะ ชาวสิงห์ หรือว่าถ้าเกิด มีทางเลือกอะไรที่เขาจะช่วย support ช่วยอะไรคุณได้นะเนี่ย ราชินีดาบคนนี้นะคะ เขาก็พร้อมที่จะ สู้อยู่เคียงข้างคุณนะคะ ชาวสิงห์นะคะ มันเป็นความรักที่มันต้องผ่านบทพิสูจน์มากๆ แล้วก็เขาก็พิสูจน์ตัวเองจนเอาชนะใจคุณได้แล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้ เดี๋ยวมาดูพลังงานของชาวสิงห์กันดีกว่า ว้าว 10ถ้วยนะคะ ไม่ว่ายังไงเนี่ย เหมือนกับคุณก็อ้าแขนรับเขานะคะ คุณรักเขามากนะคะ หรือพร้อมที่จะมั่นหมายแต่งงานกับเขาแล้ว หรือถ้าเกิดก่อนหน้านี้ เขาอาจจะทำผิดพลาดอะไรนะคะ คุณก็พร้อมให้อภัยนะคะ กลับมาเป็นคนรักกัน กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิม หรือพร้อมที่จะมุ่งมั่นเป็นคอมมิตเมนต์ที่คุณกับเขาจะได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ เป็นเป้าหมายก็ได้นะคะ ชาวสิงห์ ว้าว 1ถ้วย สิงห์รักเขามากนะ 1ถ้วยนะคะ หรือรักมานานแล้วนะ หรือเป็นรักครั้งแรกของคุณหรือเปล่า โอ้ เดทด้วย1ถ้วย รักครั้งแรกที่วนกลับมาเจอกันหรือเปล่า มีไพ่ของอัศวินดาบค่ะ ชาวธาตุลมมาแรงนะคะ 7ไม้เท้าค่ะ ว้าว The Sun ค่ะ แล้วก็8เหรียญนะคะ โอ้โห ชาวสิงห์เหมือนกับว่า คนคนนี้เป็นคนที่คุณรักมากนะคะ ต่อให้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาฝ่าฟันมาด้วยกันนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคู่สร้างมากับคุณก็ได้นะคะ เป็นคู่สร้างคู่บุญบารมีนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วช่วยส่งเสริมกันนะคะ จนดูสิ8เหรียญน่ะ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หรือเป็นทั้งหุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนธุรกิจก็ได้นะคะ พลังงานของชาวสิงห์ตรงนี้ เป็นคู่ที่เหมือนกับอยู่ด้วยแล้ว คุณรู้สึกว่ามันเป็นความมั่นคงของอนาคต เป็นความมั่นคงของชีวิตของคุณมากๆนะคะ ชาวสิงห์ แล้วก็พร้อมแล้วที่จะลุยกันต่อนะคะ กับเรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้เรื่องราวความรักดีๆตรงนี้เป็นพลังงานของชาวสิงห์นะคะ ขอให้ความรักผ่านปัญหาอุปสรรค แล้วก็กลับมาเป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ เป็นความรักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันไปนะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Super Thanks และคลิกคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ